พร้อมแล้วเพื่อน เราขออนุญาตเป็น scout นะสำรวจนี้สำรวจนะนักสำรวจเรานะอันนี้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมคนป่าบ้าเกมเช่นเคยครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Dead by Daylight ครับเหมือนเดิมครับวันนี้ฮะเรามาในโหมดใหม่ครับวันนี้ฮะเป็นโหมด8v2 นะฮะหรือ 2v8 แล้วแต่นะฮะทุกคนวันนี้ก็คือ Survivor 8 คนครับแล้วก็ Killer เนี่ยอีก 2 คนนะฮะโอ้โห ผมว่านี่ ต้องนัวในแค่ไหนนะต้องลองมาลองเล่นดูนะฮะแล้วโหมดนี้ก็จะมี perk เฉพาะนะฮะเป็นแบบว่าคัดคลาสไปนะทุกคนว่าจะนี้คนจุกหรือว่าคนพยาบาลอะไรเงี้ยนะฮะคนสำรวจอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่นะเราจะเลือกเล่นนะครับทุกคนเป็น perk แบบ perk รวมครับมาครับอันนี้เป็น perk อาชีพครับตัวนี้ทุกคนไม่งงใช่ไหม ผมเลือกมาเป็น perk สำรวจครับนะฮะนี่นักสำรวจ เราก็สามารถที่จะแบบว่ามองเห็นอะไรพวกนี้ให้เพื่อนได้นะครับเนี่ยออร่า ก็จะมองเอ้ยอะไรวะ ถ้าฆาตกรอยู่ใกล้เนี่ยเราก็จะเห็นออร่าทั้งทีมนะถ้าผมอยู่เนี่ยระยะประมาณ Nurse มาครับทุกคน The Nurse The Nurse ไปแล้วเพื่อน เราต้องคอยสอดแนมครับสาดส่องและสอดแนม นะหน้าที่เรา scout แอบหลังฟาง เป็นไงนี่เพื่อนอยู่นี่เป็นไงทุกคนเนี่ย นี่คือเพื่อนเห็นหมดนะทุกคนนะเห็นหมดเลยนะเพื่อนแบบเห็นทั้งทีมนะว่า Nurse เงาอยู่นี่นะฮะถ้าเราสอดแนมอยู่งี้นะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมครับอาชีพเราเอาเฮ้ยโอ้โห พี่บึกมาชิบหายแล้วมันจะมองหน้าหรือมองหลังมันมาสองตัวโอ้ my god มาเดไอ้หนุ่มมาเดพับไปก่อนปีอ้าวเฮ้ยปี โอ้โห มาขนาดนี้ โอ้ บรรลุมผมเลยทุกคน อุตส่าห์ นักสำรวจเราโอ้ โดนทืบแล้วเป็นการทืบครับแขวน โดนตึง ช่วยด้วยเพื่อน โอ้ตึงพร้อมกัน <laughs> ตึงพร้อมกัน3 คน 4 คน โอเคเราฮิวครับฮิวก่อนเนี่ยเราช่วยฮิวเพื่อนครับเรา ใส่ซับอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยโดนเพื่อนล้มแล้วหนึ่งครับเราต้องปั่นไฟทั้งหมด8 เครื่องทุกคนตอนนี้ นะ8 คน 8 เครื่องครับอันนี้ อุ้ย มาแล้วเพื่อนเดินเนิร์ดมา ไหนวะอุ้ยเราแอบครับเราแอบครับเราค่อยๆดูว่าราวครับอันนี้ ฝั่งนู้นมี Trapper ครับ Trapper วาง trap ครับ นี่ครับเรามองเห็นออร่าฆาตกรอยู่ใกล้เรานิ่งไว้นะทุกคนเงียบไว้ นี่ไง เงียบไว้ไม่เห็นไง เนียนจัด ไปแล้ววะ เฮ้ย เพื่อนล้มครับทุกคนตอนนี้ Trapper อยู่บ้านเล็กครับเราของงัดเห็นไหมวะ ขออนุญาต เพื่อนโดนตึงแล้วเพื่อนโดนตึง วาง trap วาง trap ครับวาง trap ตรงนี้ครับ มีวะไหนวะ อ๋อหยิบ trap ไปวางนู้นครับ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเห็นหรือเปล่าวะเอาเห็นแล้วเนี่ยการงอกอะวิ่งมานี่โอ้โห trap วางแบบพับมาพับกัน trap การงอกโดดข้ามไปทันทุกคนตอนนี้ ตืบไม้ไปแล้วมาบ้านเล็กเราเปไปแล้วเรียบร้อยเพื่อน เราเหลืออีก4เครื่องครับ นั่นมองหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอครับหาไม่เจอครับนี่ครับ และสายนี้นะครับถ้าเราแบบว่าเนี่ยครับหมอบอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าก้มนะครับ เสียงเงียบนะครับเนียนนะทุกคนเป็นไง เอาเรื่องว่าเปิดอาชีพนี้นะฮะสำรวจครับ ใช้ได้อยู่ นะฮะเราหนีมานี่ก่อนครับรู้สึกว่าต้องหาคนฮิวแล้ว เห็นเงาเพื่อนแล้ว ขออนุญาต เพื่อน บาดเจ็บมากวันนี้อยู่ไหนวะ นี่ไง อยู่เลยครับสาวๆ โอ้ สาวเสื้อแดงกับสาวเสื้อเขียวเยี่ยมเลย ตาลักขอบ ใจมากครับมาปั่นเลย แล้วก็อยู่บ้านใหญ่ทุกคนนี้นะเราปั่นหรือ3เครื่องทุกคนนี้พวกเรา ยังอยู่ครบ8คนครับทีมเรา นะ มีเฟส1นะ เฟส2คนแรกครับอันนี้เพิ่งมาเฟส2โดนไปแล้วครับเพื่อนเราโดนตึงอีก1คน รีบปั่นด้วยเพื่อน รีบไป ใกล้แล้วเพื่อนอีกนิดเดียวสวย ไปเพื่อน ไปช่วยเพื่อนกันโดนตึงอยู่คนหนึ่งคนนั้นนะ แล้วเพื่อนโดนแขวนใกล้ๆกันโอเคครับมา ไม้ใกล้กันเลยครับโดนตึงใกล้ๆกัน อ๋อลงมาเลยเพื่อนสวยอยู่เลยทำ quest ก่อนทุกคนเอ้ยทำ quest ก่อนดิโอ้ไปไหนวะเพื่อนโลกเกิน มาครับ มาครับช่วยฮิวครับ เรามี quest ช่วยฮิวครับนะครับ ปึ๊บปั๊บ <coughs> เรียบร้อย ใกล้ละอีก 40% ทุกคนเต็มพอดี มาเพื่อนอีกเครื่องเดียวรีบปั่น ตอนนี้เหมือนเรายังอยู่ครบนะ8คนนะทุกคนนะ อันนี้ ยังรอดกันอยู่ เนี่ยว่าฆาตกร เฟส2 1คนครับทีมเราเหมือนจะมาเพื่อน มาแล้วเพื่อน Trapper แอบดูกันนี่ไงผมมองให้เพื่อนครับเป็นไงเนียนปะ แน่แน่ตีไม่โดนไอ้นี่เนี่ยเราเนียนครับเรามองเงาให้เพื่อนครับ เราแสดงเงาให้เพื่อนครับ ทืบเครื่องทืบเครื่องเพื่อน เฮ้ยมาไหมไอ้เพื่อนยืนไหมเอ้าเฮ้ยโอ้โหเว้ย ไอ้เพื่อน กำลังแอบดูอยู่ โอ้นั่งปั่นต่อดูคนเราและอันนี้ลากมาแล้วโอ้โหมา2ตัวนี้เราล้อหลอกมานี่ครับยังไงก็ Nurse ก็มาโดนทืบอีกแล้ว โดนตึงเฟส2แล้วงานงอกอะ เฮ้ยโอ้โหมีคนตึงอยู่2คนเรากับเพื่อนครับนี้ช่วยด้วย เพื่อนกำลังวิ่งมาโอ้วิ่งมาเป็นทีม โอเค ช่วยด้วยเพื่อนอีกเครื่องหนึ่งเร็วรีบปั่น ไม่มีใครปั่นเครื่องเลยทุกคนตรงนี้มีคนหนึ่งป่ะ โอเคฮิวหน่อยครับ โอ้โหนี่คือการฮิวแบบว่าชุมนุมฮิวฮะ เฮ้ยมาแล้วฮิวก่อนไปไหนนะเพื่อนเนิร์ดมาฮิวหน่อย เกือบเต็มแล้วนี่ นิ่งไหมนิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ฮิวหน่อยอย่าโลกอย่าโลกสวยครับ thank you thank you ไป เราลื้อของทุกคนเฮ้ยเพื่อนล้มอ่ะเรียบร้อยไงเสร็จไงทุกคนสวยเปิดประตูเพื่อนออก ขออนุญาตลื้อของก่อน นี่ไงได้กล่องเครื่องมือมาทำไมไม่รู้เอาไปก่อนตอนนี้นะครับ เฮ้ยมาจริงมาจริงไม่มาจริงเฮ้ยมันวิ่งว่าววิ่งว่าวตีว่าว เราแอบนี่ครับ หลังกองฟางทุกคนเงียบไว้ครับนะเงียบไว้ ไกลมากไกลมาก ใจเต้นตึบตับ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  อุ้ย ไปยังวะ นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้โอเคครับ ใจคนนิ่งครับรุ่นใหญ่นะครับแหมเปิดประตูเลยปึ๊บ เพื่อนเปิดอีกฝั่งแล้วครับประตูมี3บานทุกคนนะตอนนี้โอ้โหถือว่าก็กระจายออกได้ครับ นะฮะกระจายความเสี่ยง เฮ้ยเหมือนจะมาแล้วรีบเร็วรีบเร็วรีบเลยไปแล้วโอ้ย มาเลยหนุ่มยังไงไอ้ยากหน่อยยากหน่อยน้องเฮ้ย ไปเว้ยขานก่อนโดนทืบไปก่อนแล้วครับ ลาก่อย <laughs> โอ้รอด ทุกคน เนี่ยเป็นไง โอ้ยังมันเลยวะ ที่คนนัวแบบอย่างนัวทุกคนตอนนี้โอ้ ไปครับอีกเกมด้วยพวกความมัน มาครับต่อเนื่องอีกแมตช์ครับทุกคนตอนนี้จาก Scout แล้วขอเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าฮะคลาสนี้นะฮะ นั่นเป็นคลาสจูครับนักวิ่งอันนี้ เอาว่ะ ขอจูกบ้างนะไม่รู้ได้จูกหรือเปล่าไปครับ ทีมเรา อุ้ย มีแฝด2คน อะไรไปแล้ว มาแล้วครับ บ้านทอมสันด่านเดิมไปเนี่ย อยู่ด่านเดิมนะนี้มาเจอหน้าเจ๊กเลยสวัสดีเพื่อนเจ๊กนู่นนู่นนู่น ไป ชี้มั่วไปก่อน มาน้อง ปั่นไฟดีกว่าครับ นี่ครับสายนี้ก็จะเป็น สามารถวิ่งไวนะฮะแล้วก็ เนี่ยครับสปรินต์ได้นะแล้วก็เป็นพวกมองไม้ครับเห็นไหมครับ เห็นไม้เห็นหน้าต่างครับ เอาไว้จุกเลยฮะ จุกเพื่อทีมหาของอันนี้เรานะของเพื่อความจุกไม่มีเลยโอ้ ได้กล่องเครื่องมือมาครับเราปั่นแล้วกันนะปั่นก่อนไม่ต้องรีบครับ ใช้กล่องเลยนี่เพื่อนไวปะ นะไวจัดไม่รู้ตัวอะไรเลยนี่ครับทุกคน นะรอบนี้ เอาเดี๋ยวครับเสร็จไปหนึ่งเครื่องสวยเพื่อนเหลือ7 เพื่อนโดนอีกหนึ่งคนแล้วเรียบร้อยตัวอะไรวะ wind walk เหรอวะ ได้ยินเสียง เหมือนจะตึกตับตึกตับอีกแล้ว รีบปั่นแช่ เอาดิ นี่ไงสองเครื่องอย่างไว เพื่อนล้มเหรอนี่ครับวิ่งไวทุกคนเห็นไหม ได้วิ่งไวนะครับ อุ้ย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  มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ ไอ้ wind walk ไอ้ wind walk มาดิมาดิหนุ่ม ยังไงครับไม่มาหาของต่อ นะเราต้องหาของเพื่อ support ครับเพื่อการจุก เปิดออกมาป้าบ กล่องเนี้ยโอ้ กล่องเครื่องมืออะไรวะเนี่ย นะครับได้มาก็ต้องไปปั่นกับเรานะอีก6เครื่องทุกคน โอ้นี่เจ๊กปาร์คปั่นเยอะมากสวยเพื่อน เอาไปเลยครับอีกหนึ่งเหลืออีก5เหมือนจะมาหรือเปล่าอันนี้ตึบตับอุ้ย อ๋อ Trapper ครับอีกตัว Trapper ฮะ Trapper เหมือนเคยนะฮะ Trapper และ wind walk อุ้ย เพื่อนโดนเพื่อนโดนมาเราบล็อกเพื่อนมาล่ะยังไงหนุ่มมาดิมาดิหลอกล่อแทนครับเราใส่จุกแล้วยังไงก่อนเพื่อโดนไปหนึ่งแผ่น มาดิตามมาน้องตามมาดิ ตามมาแล้วครับเราเข้าบ้านใหญ่ครับวันนี้มาทางนี้ครับ ขึ้นข้างบนดีกว่ามาเลยครับตามหรือเปล่าตามอยู่ครับ โดดหน้าต่างโชว์หนึ่งรอบมาไอ้หนุ่ม ยังไงก่อนมันไปทางนู้นมันอ้อมมาข้างหน้าโอ้ my god เราอ้อมมานี้ครับ อ้อมข้างมา ฝั่งนี้ก่อนวนวนวนรั้ว วนรั้วหนึ่งทีอันนั้นแน่วนไปหนึ่งทีไอ้หนุ่ม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวยังก่อนยังก่อนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว <laughs> นิดเดียวนิดเดียวน้องยังก่อนหนุ่มยังไงครับวนวนไม้แล้ววางแถบไปแล้ววางแถบมาฉี่ดิครับผมไปครับเราฉีกมานี่ฮะโอ้ยเราเจอตรงนี้ทันหรือเปล่าเข้าไม้พับ ไม่ทัน โอ้วนไม่ทันได้ไงวะโดนทืบเลย โอ้โดนตึง โอ้ ช่วยด้วยครับ ใส่จุกโดนตึงครับ ช่วยด้วยเพื่อน ฆาตกรอยู่แถวนี้เหรอเนี่ย เราทำไงอ่ะ ฆาตกรอยู่ตรงไหนครับอยู่นู้นหรือเปล่าน่าไล่เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเพื่อนจุกอยู่ครับ โอ้ใครก็ได้เฮลมีเฮ้ยมาแล้ว น้องนางฟ้า ปีกมาเลยปีกสวย ไปช่วยเพื่อนก่อน มา อึ๊บ มาใหญ่เลยนี่มาช่วยฮิวเร็วสวย สวยเลยจิว นะฮิวโดยจิวและเจค ชื่อของจอง จิวเจคมาครับ เดี๋ยวเจฟฮิวให้เฮ้ยจอจามเลยดีกว่าโอ้ my god บังเอิญขนาดนั้นจิวเจฟจิวเจฟอะไรนะเจคโอ้ ยากเหลือเกินชื่อมาเลยครับหนุ่มยังไง มาเลยครับมาเปล่าเป็นเปล่าไม่เป็นนะมาเปล่าน้องอันนั้นตับปัดชัด อันน่ะเลิกไล่เลยไงอันนี้โอ้ไปแล้วครับเปลี่ยนเป้าหมายเลยครับ โอ้ แล้วไปโดนเจ๊กไงเจ๊กโดน โอ้ my god เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน เดี๋ยววะ ไปแล้วมันตามเพื่อนมาแล้วครับ โอเค โชคดีเพื่อน เรา หาเครื่องปั่นด้วยครับอีก3เครื่องทุกคน เพื่อนล้มแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่ครบปะวะทีมเรายังอยู่ครบ8ครับนี้ มีเฟส2โดนตึงอยู่1คนครับไกลมาก เราปั่นดีกว่าครับ ปั่นครับปั่นครับเรานะทุกคนรีบเลยอีก3เครื่อง เอาเฮ้ยโอ้โห มายังไงก่อนตกใจ โอ้ไม่ ไหนวะไอ้วินวอล์ก มาเปล่าวะ อ้าวไม่ตามว่ะทุกคน เหมือนจะมาเหมือนจะมา มาก็มาดิครับมาก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับหนุ่มมาดิครับหนุ่ม มาเรามองไม้เห็นแล้วเราจุกได้ครับทุกคนสบายๆ ตามปะล่ะ บ้านเล็กปะล่ะบ้านเล็กปะล่ะยังไง ไม่มาว่ะไม่มาว่ะจานเขาไม่มานะ โอ้โห แอบครับลาดลาวดูลาดลาวก่อน อยู่นู่นแล้วครับโอเคเพื่อนเป็นสเกลเห็นไหมครับถ้ามีคนเป็นสเกลเนี่ยเราเห็น เงาฆาตกรเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหม เยี่ยมมากนะครับรู้ว่าอยู่ไหนนะฮะ ทีมต้องมีสเกลด้วยนะครับจำเป็นนะครับผมว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ เนี่ยคนเล่นจูกันมามองไม้เห็นไง สำรวจที่คนเล่นน้อยมากนะผมเห็นนะจริง นะ เราปั่นดีกว่าครับ นะปั่นเรื่อยๆครับอีก2เครื่อง มาเพื่อนเจ๊ก ฮิวเจฟหน่อยสวย โอ้ เยี่ยมเลย ยอด แล้วเพื่อนเรียบร้อยทีมเราครับ ตาย1ครับเฟส2เรียบร้อยมอบ หายไป1คนครับเหลือ7ทีมเราตอนนี้ เสียเพื่อนไปเพื่อนรีบปั่นเร็ว ลงล่อมัน7คน เฮ้ยมันมาแล้วไอ้วินวอล์กโดดหน้าต่างยังไง แน่ไอ้นั่นเพื่อนเราสเกลเลยครับมองเห็นเงาครับมาเด้มาเด้หนุ่มมาหนุ่ม ยังไงกวักมือได้เลยครับเราอันนี้เอ้ยมาแล้ว ยังไงโดดหรือเปล่าถ้าแพ้จะถอยยังไม่โดดจะหลอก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 ก่อนยังก่อนยังก่อนยังก่อนโดดหรือเปล่าถ้าแพ้ มันรู้มันรู้ มันโดดจริงไงนี่โดดจริงไงอะไรโดดกลับแบบเงียบๆ อย่าก่อนน้องเลยมันเล็กกับพี่ก่อนมาครับเรา ฉีกไปดิครับ สวยครับเสร็จแล้วเพื่อนปั่นสวย ยังไงยังไงก่อนพับหนึ่งทีล้อหลอกมานี้ ไม่รอด เราเฟสสองแล้วเพื่อนโอ้ โดนตึงอีกแล้ว เปิดประตูเลยเพื่อน รีบไป ประตูอยู่นู่นใช่ไหมเห็นแล้ว อุ้ย กดพลาด อุ้ยขอบคุณครับ สุดยอดเลย คิวหน่อยฮะ น้องสาว ปีกสวยคนนี้ ฮีเลยจ้ะฮีเลยโอ้ บาดเจ็บอันนี้นะทุกคน ประตูเปิดแล้วครับ ไม่รู้บานไหน ขอบคุณมาก มานี่เร็วน้องไม่มาอีกน้องย่องนู่นแล้วครับ เรามาดูประตูนี้ครับเปิดยังวะตรงเนี้ยเปิดแล้วโอ้โห แล้ววิ่งมาเจอ2ตัวโอ้ไม่ งานงอกอ่ะนี่ Trapper มานี้ยังไงก่อนล้อหลอกวันนี้วิ่งหลอกจู๊กปั๊บปั๊บแล้วขัง Trapper แล้วนี่วางไปเลยแล้วกัน ไปก่อนเลยครับเราหาทางออกครับแล้วเจอข้างหน้าล้อหลอกนี้ยังไงบอกว่าจะวิ่งวนแต่วิ่งตรงไงยังไงก่อนเฮ้อ โดนหนึ่งแผ่นรอดไงอะเด้มาเด้นุ่มมาเด้นุ่มมาเด้นุ่ม โอ้ แล้วรอดไงหนีออกมาได้ เอาเรื่องทุกคนเนี่ย โอ้อย่างมันเลยว่ะนัวมากคุณ <laughs> คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนป่าบ้าเกมจากทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะ ไปละจ้ะ
Shake it, shake it. Shake it, shake it.